หัวหน้าทีมบ่รับบ่นอนครับ คืนแล้วบอกว่าถ้าหมูบ่มีกินหาหมอไม่เอ็ดครับ
โอ้โห
ขอโทษนะ จะนั่งเงียบไหน ผมไม่ได้ว่าอย่างไอเอสว่าแต่ดีเนาะว่าไอเอสว่าดีป่ะ ถามตรง มึงอยากอยู่ข้างล่างวะ
ว่าเป็นหยัง
อยากอยู่วะ
ทีมงานกำลังเห็นแนวกินครับ
มันบอกมันมันบอกว่าถ้ามันมันอยู่ไหนมันบอกอยู่ที่นึงมันเป็นไข่เดี๋ยวมันไม่เอาอีกเลย
มันเคยมาอยู่กับที่เคยที่อ่าน
มาดูในเอสจริงๆเรา
เขาเศร้าปะไหนอิเขาเที่ยง
เอาเที่ยง เอาเที่ยงตอนบ่ายสาม
<laughs>
อันนี้จะของตื้อมาได้ใดพูดเนี่ย
เอา
ไอ้ทั้งไม่ ไกลนี่
<laughs>
ตัวตื้อจากร้าน แสดงแกจอดตื้อมั้ง
ทีมงานกำลังเฮ็ดแนวกินนะครับ
เมื่อกี้ไม่หากินข้าวปะ
บรรยากาศร้อนๆนะครับ
โอ้ย คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวแหน่
ครับบ่ฮ้อนเดะล่ะ
ตากแดดก็เนาะ เมียมื้อใดเมียมื้อใด
บ่รู้ครับแม่นวันที่เก้าพู้นบ่
ยูทูบย้านแดด เออ ยูทูบเบอร์ย้านแดดบ่ออกฮอดแดด
บ่ออกฮ้อนแดดร้อน
มาหากินง่ายแท้ซั้นเดะ
จอนะครับจะเริ่มติดตั้งแล้ว นะครับ ส่วนจอนะครับเราจะมีทีมงานมาช่วยสี่คนนะครับ ทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับจะมาซอยสี่คน นี่ครับระบบเสียงนะครับ ชอช้างมิวสิกชัยภูมินะครับช้างออดิโอซิสเต็มนะครับเสียงกลางจะเป็นของอเมเจอร์นะครับ ส่วนแหลมแต่งเป็นของอาจารย์สร้างครับโอ้ เสียเสีย นี่ครับด้านหลังเวทีก็จะเป็นประมาณนี้ครับอุปกรณ์โอ้หลังไหม หลายคัก นี่จะเป็นมองอยู่มองเสานะครับ อ้าว ใครมาเนี่ย จริง มาถึงแล้วพี่กินข้าว
หลายคนผมไปได้ ไม่เยอะนะ ไม่กลัว ลูกเต้าผมว่าไม่เยอะโอ้ยไม่เป็นไรหรอกเออเดี๋ยวพ่อเดินไปหมดที่ไป
โอเคครับ นี่ครับผมอยู่หมองเสาทีมงานเขา ในโฮมครับ นี่ครับวันนี้ผมก็จะจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ พอเสร็จงานแล้วก็จะเป็นไปงานถัดไปนะครับ ได้คลิปแล้วมั้ยเนี่ย ได้คลิปแล้ว
อ่า
หาคลิปอ่ะ
โอ้ คลิปที่นี่สอง คลิปหมู่บ้านสาม
อันนี้เพิ่นเฮ็ดร้านหยังนี่
ร้านเขา
นี่ดิเนี่ย
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกัน ทำท่าไปกินข้าวตากเงี้ยป่ะเขา
อย่างชีสชีสนี่แหละ
เสีย
ปากคือของกล้องมากินแล้ววะ ของ
ฮะ
ของกล้อง ร้านไหนมีแต่ หาดน้ำปลา
อาหารตามสั่งนะ
ฮะ
อยู่แถวนี้ไม่มีติ
ไม่มีอ่ะเดินดูแล้วมีแต่เป็นส้มตำ
พี่ลองมาถามร้านนี้มึง
ไข่เจียวป่ะ เป็นส้มตำเป็นไอ้นั่นนะเป็นน้ำตกเป็นปลาเผา
เบิ่งบรรยากาศด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จักเป็นนอนหืดซ่อมตายเนี่ย นอนเบิดมือ เบิ่งเพิ่นพากันเฮ็ดหยังกัน
คนเลี้ยงมาด่วน
ฉลามบวกลูกมาดิ
ก็ยังงันกูยิงเขียนเลขใส่ถั่วกับถูก
ไอ้ต้นถึงยอดเลขหลังฉัน ไม่อยู่ไหนเขียนเลขใส่หลังฉันนะ
เออเก้าสี่
เมื่อใด
เก้าสี่เก้าห้า
เก้าสี่เก้าห้า
เมื่อ
เมื่ออยู่ขอนแก่น
ไม่หน่อยเขียนเก้าสี่เก้าห้าใส่หลังฉัน
เออ
ฉันบ่หูจักฉันบ่เห็นฉันหูจักไอ้
คือตรงนี้ว่าใจเอาไม่อันไปซื้อน่ะ
แม่น
เพื่อนกับเว่านะก็เห็นกับผมผมกับเพื่อนอยู่
ต้นไหนเห็นต้นไหนเห็นแต่ฉันบ่เห็น
ไม่เลยผู้เขียน
เออเป็นเขียนในคลิปนี่ก็มีในคลิปไอ้ช่องใหญ่ก็
เขียนใส่หลังฉันเลยเมื่อไหร่ฉันแก้เสือแล้วไม่ได้แก้เสือแล้วอยู่แล้วเราเขียนใส่หลังฉัน
นั่นแล้วเวลาใดที่
ตัว
ใดก็ไม่หน่อยเล่นกับสอบคุณ
แล้วเขียนเก้าสี่เก้าห้าใส่หลังฉันไหม แต่มือใหม่สามสิบองอิงสี่สติ๊กเกอร์ใส่ไอ้
กระจก
กระจกกระจกอยู่
ติดตามเลยที่กล่องวงจรปิดช่อง
กระเทียมจำสามหาได้บ่ล่ะ
เออ
สามหาเขียนใส่เขียนใส่ท้องกันถือ
มือออกเลขเล่าแม่
อันนั้นทาทารุ่นเอามือนี่
ไม่นี่กันแล้ว
เอามานี่เลข
<laughs>
บรรยากาศหลังหันครับโอ้นี่ครับเสาทัศน์ด้านหลังนะครับ ที่เมื่อกี้นี่ติดไปเบิ่งการติดตั้งเสาทัศน์ของเพิ่นนะ ทาวเวอร์นะครับของทาบนะครับของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขา เสียงกลางนะครับเพิ่มเป็นเสียงกลาง ลืมบอกพี่น้องไป ของทาบนะครับ ร้านกว้างครับมันร้านปูน แดดดีคักครับ โอ้ โอ้โห พอจอดเสร็จติดตั้งเลยครับ เอาเสาทัศน์เอาอะไรลงเสร็จเราติดตั้งเลย เพื่อความเร็วในการทำงานครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาพบเสียง ที่มหาศาลซาวนะครับโอ้ ผัก นี่ครับทีมทีมไล่สดนะครับมาแล้วมาฮอดจอดถึงแล้ว พาพี่น้องมาชมบรรยากาศในงานครับประมาณนี้แหละครับ พี่พี่ดิกคิดเขา หาข้าวกินครับ นอนหน่อยเฮียงครับ บ่ายสองบ่ายสามก็จะได้ขึ้นของ ขึ้นไฟ เอาไฟมาจอดขึ้นของขึ้นยังครับ มีเวลาพักนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับ ขอกราบสวัสดีครับ